อุ้ย สวัสดีค่ะคุณแม่
ว้ายนี่มาแม่มันหยังจังใดเดี๋ยวนี้ เจ้เจ้
เจ๊บ่ เออเอาเจ๊กับเจ๊
ได้ล่ะแนวโทรมาสั่งไว้หันอยู่ไสล่ะ
นี่เด้เตรียมไว้ให้แล้ว BI Star
BI Star
จ้า เอ้าเจ๊เฮ็ดจั่งใดคือได้กิน BI Star
โอ้ยบักฝรั่งน้อย มาจีบทักมาแซด
ทักแชทมาจีบ
เออนั่นละนั่นละ นี่ฮอดตี 3ตี 4โอ้ยใช่ไหม
เว้ ยมีผู้บ่าวหน่อยมาจีบว่าติ เบิ่งสุดพุ่นแหน่ สีสันสูดสาด ส่งกับสีชมพู
นะ
เสื้อกับสีชมพู คันห่มก็ยังสีชมพูนี่ล่ะเขาว่าคนมีความรัก
เอ้ย นิดหน่อยนิดหน่อยพอกระซุ่มกระซวยหัวใจ
เฮ้ย ก็บ่ว่าแล้วว่า สมัยเพิ่นเป็นสาวเนาะเพิ่นก็ นางงามหมู่บ้าน บัดเฒ่ามาแล้วแฮ่งงามกว่าเก่า
อีหลีประจำปี
เว้ยคันปีนั้นนะคันเกิดทันน่ะเจ้าบ่ได้เป็นเด้อนางงามหมู่บ้านน่ะ
ไม่คือสิว่าจังซั่นบัดนี้
ห่วยพี่คนสวยอยู่พี่
โอ้
เกิดบ่ทันซื่อๆ
ยบ่ล่ะเนาะฉันก็ปี38ก็ของฉันล่ะ
เด้อ
นางนพมาศหั่นน่ะ
38ข้อยบ่ทันเกิดอยู่
จ้ะเอาเว้าอันนี้เฮ็ดจั่งใด้
โอ นี่บ่
ว่า
เนี่ย BI Star 1กล่องมี30แคปซูล กินวันละ1เม็ดก่อนนอนจ้า
จ้ะโอเค
เอา
BI Star เนาะโอเคขอบคุณหลายๆเด้อจำปีโอ้ยเดี๋ยวว่าจั่งใด
เออ เอาเดี๋ยว อันผู้บ่าวน้อยนะแม่ รออยู่บ่
โอ้ยมันชื่อบักสตีเว่น
พูน่ะ
ฝรั่งหน่อยคือแต่ว่ามันอยู่เมืองไทยเด้จำปี
เอา
มันว่ามันสิมาหาเฮาอยู่ตัว
ปวนระวังไว้ดีๆเด้ออันผู้บ่าวสำน้อยนั่นเว้ยเจ้าของแฮ่งมีอายุแล้ว
เอ้าก็คุยไปซั่นล่ะ
เฮ้ย
ก็พอกระซุ่มกระซวยหัวใจเนาะเฮ็ดจั่งใดเนาะสู
เอาแต่ใดก็ให้มีความสุขหลายๆเด้อจ้า
จ้ะขอบคุณหลายๆจ้า
เอา
เอ้า แม่นไผล่ะบัดนี้จำปี
เอื้อยครับ เอื้อยจุลี่แม่นบ่ครับ
เอาบัดนี้มันคือรู้จักชื่อ มันรู้จักชื่อกูบัดนี้
เอา เอื้อยจุลี่
เอ้า
จำน้องได้บ่นี่เอื้อยครับ
ผู้ใดล่ะ
สตีเว่นครับ
สตีเว่นได้บัดที่นี่
เอาจำสตีเว่นบ่ได้อีบ่ครับเอื้อยครับ
เอ้า
เอาเอื้อยจำผมบ่ได้อีหลีบ่เฮาคุยฮอดตี 4เด้อเอื้อย
ว้ายคือสิว่าจังซั่นน้อบาดนี้จำปีเอ้ย
เอื้อยครับเอื้อยบอกผมว่าจะซื้อรองเท้าให้ใหม่นะครับนี่แต่ขอบฟ้ามันใกล้จะขาดแล้วครับเอื้อยครับแล้วก็ iPhone 17เนี่ยเอื้อยมาใส่ให้ผมอ่ะ ผมก็เลยเอ้าคุ้นๆเสียงแล้วก็เลยมาหาเอื้อยครับเนี่ยครับเอื้อยครับ
โอ้ย มึงอยากได้เกิบมึงอยากได้ iPhone มึงก็ไปหาเฮ็ดงานหาเงินซื้อเอา มึงสิมาเอื้อยครับเอื้อยครับหยังอยู่นี่บักความบัดหัวงอกก็กูพุ่น เฮ้ยเว้าแล้วกูละนายคัก
เอ้า เอื้อยว่าสิซื้อให้ผมไหมครับ เอื้อยครับ เอื้อยครับ
มึงก็ยังสิมาเอื้อยครับเอื้อยครับหยังอยู่นี่ โอ้ยจะแม่นมึงบ่ตรงปกคัก ไปก่อนเด้อจำปีโอ้ยกูบ่คุยนำมึงแล้วกูสิบอกมึงแล้วบักสติเว้น
เอื้อยครับ
จะมากูนายบ่
เอื้อยครับ
กูบ่เอากูบ่เอามึงกูบ่สนใจแล้ว
เอื้อยครับ
โอ้ย
เอื้อยครับ
โอ้ยบักปอบหิไปหิไปบ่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 